ถูกต้อง
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
เมมเต็ม
แมมเต็มโทรศัพท์พี่นายเต็มเราต้องถ่ายของเราละ
ว่าอะไร
ไม่ได้กินน้ำ ช่วงนี้มีแต่เรียน
ปิดทำไม <laughs> ปิดทำไม โอ้โหครับ ใครอยากได้เงินนะครับเอาที่พี่นายนะครับผม
เดี๋ยว
เงินเยอะมากครับผม
ไม่จะนั้นเงินดู
พี่นายนี่จุดพี่นายว่าจะจ่ายค่าตัวผมสักที
<laughs>
พี่นายไม่จ่ายค่าตัว
ที่ตอนนี้มีทั้งหมด 450
โอเค น้อยไหม น้อยไหม
ก็เยอะอยู่ สามารถซื้อตัวแฟรงกี้ได้อะ มีสิเปล่าไม่มีเลย
มีห้าที่บ้าน
โอ้น้อยเกินอันนี้คือเอาไปตัดต่อด้วย
เอาไปตัดต่อด้วยเมื่อกี้ไปพี่นายเต็มนะครับผม ต้องมาถ่ายของเรา
เออ
ใช่แล้วคลิปวันวาเลนไทน์ที่ถ่ายไปด้วย
วันวาเลนไทน์ไม่เอา
เรา ว่า
ไม่คลิปวันตรุษจีนนะพี่
12
ไม่ลงกูแล้วไม่ลงปีหน้า
ใช่ ตรุษจีนไม่ทันแล้ว
ที่วันตรุษจีน spoil ไว้ก่อน
สปอยไว้ก่อน
มีพิมพ์
ทุกคนถ้าใครจำ YouTube ได้ก็ติดตามพี่นายด้วย
อืม
เพราะว่า YouTube จะลงใน YouTube พี่นายตรุษจีน จะได้เก็บความทรงจำทุกคนไว้
ไม่ในเพจ โอเวอร์ไนเพจโอเวอร์ไน
เพจโอเวอร์ไน
ขึ้นตรงนี้ด้วยขึ้นตรงนี้
ขึ้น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 
ขึ้น
เหมือน
เพจ BNK ด้วยไหน
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา แฟงทำอะไรครับ
ถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกง
ถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกง
ถ่ายภาพย้อนหลัง นี่จะเป็นการถ่ายภาพย้อนหลังภาพนี้
ถ่ายภาพความประทับใจ
มันยอดมาก
มีอะไรอ่ะอันนี้ครั้งแรกผมเอากระเป๋าลงด้วยลูกต้องพิงกำแพงเลยติดกำแพง
ไม่เอา
ไหน เหมือนเดิมเลยวะ
อย่างเท่ อย่างเท่ครับผม
อันนี้ทำอะไรกันครับเนี่ยทำอะไรกันครับ
กำลังเปรียบเทียบภาพเก่าภาพใหม่ครับ
<laughs>
ต่อที่
อะไรครับเนี่ย
อ้าวก็ต้องไปถ่ายได้แล้วครับเนี่ย
ไม่เอาอันนี้ลง
เฮ้ย
story
แตกต่าง ทั้งวอฟเฟิลทั้งเมส
นี่ดูจากสีชมพูกลายเป็นสีดำไปแล้วเนี่ย สวย
A few moments later.
เอามอนมาทุกคน มอนมา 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 ทำไม คีที่เราไปถ่ายกระบี่กระบองนะทุกคน ก็คือคนนี้แหละ
เขาเป็นรู้อะไรก็จริงๆมาเฉยเลย
อร่อยไหม
มาทำไม
มาทำไมไอ้บ้า
ไอ้บ้านนะ ต้องไม่ต้องเกิดขึ้นมา
ถึงเวลาปิดท้ายด้วยอี
อ้าวถ่ายครับ
ฮะ
เออแฟรงกี้จำคลิปนี้ได้ป่ะไอ้ Milk Land ที่เคยมากินด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่นี่คลิปนี้ทุกคนอย่าลืมไปดูด้วย
ใช่
1,847วิว
โอ้ยเยอะอยู่
อืม นี่ก็ผ่านมาตั้งแต่3 มกราคิดดูประมาณ สาม อืม
ให้ถึง 2,000 วิวมาถ่าย EP 3 ลงไหมครับ
โอ้ยนี่ก็ EP 2แล้วเนี่ย
ไม่เก่งว่า
ไม่ EP 2ก็ถ่ายเนี่ย
EP 2ยอดวิวมันคงไม่กระเตื้องเพราะว่าแบบไม่ได้จัดตัดต่ออะไรเลย
ใช่เดี๋ยวถ้าคลิปพี่นายกับ
งั้น EP 3ต้องทำให้เด่น
อืม
คนจะได้แบบมี EP 2เนี่ยว่ากลับไปดู
ถ้ายอดวิวถึง 2,000
อืม
เดี๋ยวกลับมาทำ EP 3
งั้นเดี๋ยวจะว่าไป
ถ้าเกิดยอดวิว
ถ้าเกิดพี่ย้ายไปแล้วพี่กลับมา
ถ้าเกิด อืม เดี๋ยวทำซีจีให้แบบใครบางคนใส่หน้ากากให้อ่ะ
อ่ะ
โอ้โหจะเนียนไหมเนี่ย
รับช่วงต่อพี่นายจะ ได้ด้วยเรารับช่วงต่อพี่นายดิ
อืม
วิดีโอคอลไง แล้วพี่นายก็ไปร้าน
เออ
Milk Land ที่กรุงเทพ
โอ้โหเออเฟรนกี้ถ้าเกิดยอดวิวคลิปเพจโอเวอร์ไนถึง2,000แล้วก็อันนี้ถึง2,000ให้เฟรนกี้ไปถอดเสื้อผ้าแล้วก็เต้นนอกร้าน
สวัสดีนะพี่
เรา พูดเล่นพูดเล่น พูดเล่น
คุยทุกคนก็คุย
คิดคืออย่างตรงนี้คือ Milk Land ตรงนี้คือโรงเรียน
อืม
อายน้อง
ถ้าเกิดส่งอันนี้ถึง 2,000 ผมจะเปิดช่อง
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
ใครเปิดช่อง
เฟรนกี้
ถ้ายอดวิวพี่นายถึง 2,000 ช่องกิจถึง 2,000 วิว พี่แฟรงกี้ต้องเปิดช่อง
เออแต่ถ้าไม่ถึง ต้องเต้นเต้นรำ
ใช่ต้องเต้นหลันแล้วลงในช่องของคิม12D
ถ้างานวาดงานหนึ่งไลค์ถึง100อันนะ อืม
โอเค
แต่นี้คลิปนี้ถึง 10,000 จะเขียนนิยาย
เขียนนิยาย
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าคลิปนี้ถึง100,000
100,000เลยเหรอ100,000 วิว
จะซื้อบ้านแล้วก็รถสปอร์ตให้แฟรงกี้
โอ
เฮ้ยต้อง100,000 ละ100,000
้
ของเล่นนะเป็นของเล่นของเล่น
ถ้าเกิดถึง1 ล้านวิว
เหลือเอานี่
พี่นายเปิดบริษัทได้เดี๋ยวผมเป็นพนักงานเอง
ไม่ เออเอาจริงนะอนาคตแต่ว่าจะเปิดบริษัทแล้วก็แบบเอาคนที่รู้จักอะ ไปสมัครงานให้หมดแล้วก็แบบมีบริการฟรีอาหารกลางวัน ประกันชีวิต
เอ้ย พี่ทำไมไม่ลองคิดเครือบริษัทดูบ้าง
หืม
เราก็เปิดเครือบริษัทโดยเอาช่องเจ็ดมาเป็นหนึ่งในเครือของพี่นายก็ได้
เดี๋ยว
เขียนไปช่องหนึ่งในเครือแต่แค่ว่าเป็นแค่แยกแค่ช่องเหมือนกัน
อืม
อาจจะอยู่ นั่นนะ โอ้ แรง
ทางเมื่อไหร่
แต่มันโดนทิ้ง
นี่
ทิ้ง
ไปท้าไพ่ไปท้าไพ่
เสียคนหลักไปหนึ่งคน สรุปยังไงครับ
อยู่กันแล้วอยู่ ทำตัวอย่างกับบ้านหลังที่สองอ่ะ
บ้านหลังที่สอง จริงจริงจริง
อืม
จริงอันนี้เรื่องจริง
ดูเฟอร์กี้กับมันนาด้วย
กับมันนาด้วย
อนาคตกะว่าจะเปิดบริษัทโอเวอร์ไนน์สตูดิโอแล้วก็แบบจะจ้างพนักงาน
ทำสตูดิโอได้
ใช่แล้วก็แบบจะจ้างเป็นจะจ้างแฟรงกี้แล้วก็ตัวดำเอาคนหลักๆก่อนส่วนกัมปนาทก็
เราก็เป็นคนหลักด้วย
อืม
อาจจะเป็น
ก็เราทำอยู่ตอนนี้
ที่
เดี๋ยวอีก20 ปีข้างหน้าค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเปิดช่องในนามบริษัทพี่นายช่องแยก
ใช่
ได้
เครือเดียวกันเลย ในสุดครั้งนี้ก็ได้เอาสักทีเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้เอาครั้งนี้ได้เอาสักทีนี่คือ
อืม
เหมือนกับ EP ที่แล้วตอนจบอะ
ใช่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 
ก็แบบร้านนี้เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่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 อืม
โอเคแค่นี้แล้วมั้ง
ใช่ใช่
แค่นี้ครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคพี่นายเราก็ปิดคลิปเถอะแล้วก็ปล่อยแฟรงกี้ไปอย่างนั้นแหละ
ที่ถึง EP ที่เราตอนจบเนาะ
อืม อืมลืมไปยังไม่มีเงินเดือน ถ้ามีเงินเดือนป่านนี้หัก 50%แล้วอ่ะ
แฟรงกี้แฟรงกี้แฟรงกี้
อืมใช่
แฟรงกี้เป็นคนชั่วหลายคลิปแล้วนะ
อืม
อืมก็ได้ช่วยอะไรหรอก
อืม
เฮ้ยอะไรแล้วอะไร หมดแล้ว โอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอจบคลิปแล้วกันนะฝากช่องพี่นายด้วย
เพจโอเวอร์ไน
ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube
YouTube ไม่อัพคลิปแล้วมาประมาณ7 เดือน
ใช่แต่ว่าจะเริ่มอัพคลิปเร็วๆนี้
ใช่ตอนแบบจบม.3เนี่ยจะเริ่มแบบปั่นคลิปประมาณ1
ใช่
ปี
ใช่แล้วก็แฟรงกี้มีช่องยัง
ยังไม่มี
โอเคคิมมานี่เร็ว
จำไม่ได้2 ปี
คิมมีช่องด้วยคิม 2D
อืม
คิมชู FD
ไปฝากช่องเขาด้วย
ไม่ไรเดี๋ยวสักวันหนึ่งผมสัญญาว่าผมจะทำช่องนี้ให้มันเป็น
ไม่ได้อัพลงคลิปชาติแล้ว
โตขึ้นหน่อย มันยังเด็กเกินไปเข้าใจไหมมาอบรมเรื่องคอนเทนต์เลยไป โอเคครับและต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะไปอบรมเรื่องคอนเทนต์กับกิจนะครับ
เดี๋ยว นี่มันเจ้าของช่องแต่เดี๋ยวโดนหักเลย
หักอะไรอ่ะเงินเดือนก็ไม่จ่าย
หัก100,000%
ใช่
หักชาติเลย
ใช่ครับกิจเราไปซีโฟใช่ไหม
โอ้ว้าว
โอเค ถ้าชอบคลิปวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย
อืม
ถ้าไม่ขนาดนั้นก็กดแชร์ด้วยโอเคไปดีกว่านะแฟรงกี้เดี๋ยว
แล้วจะบอกว่ากิจมาอบรมเรื่องคอนเทนต์เลย
ปลอนะครับ เจ้าของช่องก็มีช่องเหมือนกันนะครับลูกไดโน่24นะครับนะ
บอกเลย เอาช่องอะไร
ไปติดตามกันได้วงเล็บช่องล้างนะครับนะ
โอเค
แค่นี้แหละ
โอเคครับบ๊ายบาย
โอเค ไปโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย